ใครห้ามทำเลียนแบบนะครับ
จดลิขสิทธิ์ไว้ก่อน
กูบอกก่อนนะเดี๋ยวนี้มันมีช่องหลายช่องนะ
เออ เออ
เดินตามกูตลอดนะที่ผ่านมาถือว่าใจตรงกันแล้วกันแต่ถ้ามึงตรงกันบ่อยๆแล้วก็
เออใช่ เออ
เราต้องพูดเบาๆหน่อย
ทำไม
เสียงกล้อง
อ๋อแล้วโจไปไหน
ไม่ใช่สักไม่ใช่นูโว
อ๋อโอเควันวานปล่อยมันทิ้งไป โว้โหโห
นี่กล้องใหม่ครับ
นี่
กลับกลับกลับมากลับมากลับมา
นี่
กลับไปกลับไปกลับไป นั่นแน่
ดีนะที่มีประกัน
กลับไปกลับมาแบบนี้
กลับไปกลับมา
มันจะต้องกลับไปตรงนี้ก่อน
ไปตรงไหนครับพี่โก้
กลับมาที่ขอนแก่น
นี่
ขอนแก่นนี่เป็นเมืองที่เรารักมากเราก็จะมากันสมัยก่อนกับ
ใช่
X Auto Sport
ใช่
เรามา on tour บ้างก็ละ
มาบ่อยอยู่
เอ่อคาเฟอีนบ้างละ whatever บ้างละ
อืม อ่าฮะ
วันนี้ก็เป็น Street Doc ที่กลับมา
ใช่ครับ
จัดงาน Street Dog Fest นะครับที่ที่ไหน
Street Dog Fest ใช่ อ่าตลาดหกสองบล็อก
ตลาดหกสองบล็อกนะครับเป็นตลาดญี่ปุ่นนะครับแล้วตอนนี้เรายืนอยู่ในคอนเทนต์ที่เรียกว่ารถ
ใช่ครับ ใช่ รถ คันใหม่ไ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 ม่ใช่
ห้าม
เป็นท่าเปิดที่หัวเข่ามืดบวชมาก
เออไม่ทำ ใช่ ใช่ใช่ ก็คนที่มาชมดูเขาเรียกว่าคอนเทนต์ที่ขับมาจากอุบลอะไรกันมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแต่มันก็จะมีบางช่วงที่ท่านผู้ชมไม่ได้ดู
ติดตามอ่ะ อ่า ใช่ ยังไม่ได้เจาะรายละเอียดแบบลึก
อ่ารวมถึงอีกคันหนึ่งก็คือเจ้าท็อปซีเลง
ๆนั่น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 นะ
ของคุณณัฐวุฒิดำทองสุข
ใช่ครับ
ตูน Street Doc
อ่าที่เขาทำมาเรื่อยๆถ่ายมา
นะครับอีกคันหนึ่งเดี๋ยวเราก็จะสรุปให้ดูกันแต่ก่อนอื่นใดนั้นเราอยู่ที่สถานที่
ใช่
cockpit อาณาจักรยางยนต์
นี่
เป็น cockpit สาขาแรกของประเทศไทย
ถูกต้อง
มันจะเป็นยังไง
อืม
เฮียพร้อมอยู่ด้านใน
ไปคุยกับเฮียหน่อยไหม
ตัดภาพไปเลยไหม
ได้
พี่เดงนับหนึ่งสองสามตุ้ม
สอง สาม
เราต้องพูดเบาๆหน่อย
ทำไม
เสียงกล้อง
อ๋อแล้วโจไปไหน
ไม่ใช่สักไม่ใช่นูโว
อ๋อโอเควันวานปล่อยมันทิ้งไป โว้โหโห เดี๋ยวก็
เออสวัสดีท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับหมอครับ
เสียงมันจะก้องก้องหน่อย
ใช่เพราะมันใหญ่มาก
เราแสดงถึงความโอ่โถงยิ่งใหญ่อลังการ
งานสร้าง
คำถามครับ
ครับ
คุณว่า cockpit สาขาแรกของประเทศไทย
อ่า
อยู่ที่จังหวัด อะไรครับ
ขอนแก่นครับ
ถูกต้องครับคุณได้รับรางวัลครับเป็นยาง โคเดนซ่า บี ดับเบิลยู ไอ อี ศูนย์ศูนย์ห้าครับหนึ่งเส้นครับ
ครับ โอ้โห
โอเคสาขาแรกที่ผมถามเมื่อสักครู่นี้
ฮะ
มีกี่สาขาใน ขอนแก่นครับ
สามสาขาครับ
ถูกต้องครับถูกต้องครับ
อ่า อ๋อ
ที่นี่
ครับ
มีชื่อว่าอะไรครับ
cockpit อาณาจักรยานยนต์ครับ
เป็นคำตอบที่
ครับ
ที่ ถูกต้องครับโอเคเออ
เออ โอเค
นี่คือผู้โชคดี
ครับ
ของรายการเราครับอยากจะรู้ไหมครับรายละเอียด
อยากรู้
detail
อยากรู้ครับ
เร็วอยากรู้ขนาดไหนครับ
เร็วมากครับอยากรู้
เร็วขนาดไหนครับ
เร็วสุดๆแล้วครับตอนนี้
เพราะอะไรฮะ
เมื่อยมากครับ
โอ้ยเออช่วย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 หน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อยวางไว้ วางไว้เออ
เพื่อเป็นการเสียเวลาครับเรียนเชิญนะเฮียเปียกครับเรียนเชิญนะเฮียเปียกครับ
ครับ เฮียพี่ผมไม่เคยเจอรายการ
อ่าเฮียเปียก
เฮียสวัสดี
สวัสดี
เฮีย
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดี
เฮียเปียก
สวัสดีครับ
ครับ
ยืนขำอยู่หลังกล้อง
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เออ เคยเคยถ่ายรายการแล้วเจออะไรแบบนี้ไหมครับ
ยังไม่ค่อยเจอครับส่วนมากเขาจะมาเรียบร้อยเรียบร้อย
อ๋อเอ้า
ไม่ใช่สไตล์ผมฮะ
ใช่ครับ
เรื่องของเรื่องครับเฮียเปียกครับ
อ่า
ครับ
ผมอะรู้จักศูนย์บริการที่ชื่อว่าคอกพิท
ครับ
อือฮึ
เฮ้ยผมเจอมาทั่วประเทศเลย
ครับ
จริงๆในความคิดผมคือสาขาแรกอะ
ครับ
มันควรจะเป็นของ Bridgestone อะแต่ทาง Bridgestone ประเทศไทยบอกผมว่าไม่ใช่
เออ
สาขาแรกของ Cockpit ในประเทศนี้
ประเทศไทย
เกิดขึ้นที่ขอนแก่นครับ
จริงครับสามสิบสามปีที่แล้วครับ
มัน เฮียเปียกมองภาพอะไรครับถึงว่าเฮ้ยคอกพิทเลยดีกว่า
ต้องต้องเป็นคุณพ่อครับก่อนหน้านั้นน่ะเราก็ทำธุรกิจยางมาก่อนเคยเห็นทั่วไปก็คือเป็นห้องแถวเห็นยางตามห้องแถวบนฟุตบาทอ่า
อืม
อืม
นี้แกก็ได้ไปดูงานที่ญี่
อ๋อ
ที่ญี่ปุ่นนะครับก็เห็น Cockpit ที่นั่น
อ๋อ
อ่า
อ่า
ก็เลยเอามาเป็นรูปแบบในการพัฒนาร้านให้มันเป็น
อ่าอ่า
modern ขึ้นครับ
อืม
อืม
ก็เลยไปทำที่สาขาแรกก็คือที่สาขามะลิวัลย์
มาริวันอยู่ตรงปากทางแยกที่เราจัดงาน
มะลิวัลย์
ตรงตรงมอขอนแก่น
ครับ
ใช่ใช่
ใช่ข้างมหา
อืม
ตรงนั้นเลย
ลัยขอนแก่นแต่นั้นจะเป็นสาขาแรกที่หนึ่ง
นั่นคือสาขาหนึ่ง
ใช่ครับเปิดเมื่อสามสิบสามปีที่แล้ว
อ๋อ โอ้โห
สามสิบสามปีที่แล้วตรงนั้นเลยไม่ย้ายไปไหนเลย
ใช่ ตรงนั้นเลย ยังเลยครับ
อืม
คราวนี้ก็รองรับความต้องการของลูกค้าผู้บริโภคในขอนแก่นและจังหวัดใกล้
โหอืม
ครับ
เคียงไม่ไหวก็เลยต้องมาขยายมาตรงนี้
เป็นสาขาสอง
ครับ ตัวนี้ถนนมิตรภาพครับ
ตรงนี้ก็จะใหญ่กว่า
พื้นที่ใกล้เคียงกันแต่โชว์รูมใหญ่กว่า
อ่า
พื้นที่ช่องซ่อมเท่าๆกัน
อืม
คอกพิทที่เนี่ย
ครับ
เราเราเรานอกจากขายยางท่านผู้ชมเข้าใจอยู่แล้วเดี๋ยวเรามาพูดกันยางทีหลังเราทำอะไรบ้างครับนอกจากเปลี่ยนยางซื้อขายยางกัน
อืม
หลักๆงานของเราครับที่เราทำประจำเลยคือเรื่องเรื่องยางเนี่ยเป็นเรื่องที่เรา
อืมอืม
เราทำเยอะที่สุดแล้ว
อืมอืม
อ่ารองลงมาก็จะเป็นเรื่องพวกช่วงล่างครับ
อืม
อืม
โช้คเบรกแล้วก็ช่วงล่างทั้งหมดแล้วก็มีพวก accessory อย่างอื่นก็มีพวกไฟปัดน้ำฝนอ่า
อืม อืม
น้ำมันเครื่อง
อืม
ฮะ
ครับแล้วก็แบตเตอรี่พวกนี้มีครบหมดครับ
ครบวงจร
ใช่
ที่เกี่ยวกับช่วงล่างที่เป็นการ
อ่ะฮะ
maintenance ทั่วไปสำหรับคนใช้รถ
เบื้องต้นนะครับไหมใช่ครับ
ใช่ครับ
ที่นี่จบได้หมด
ใช่ครับ
อืม
มันไม่เหมือนก็ต้องยอมรับว่าเมื่อสมัยก่อนภาพแบบโหแพง
ใช่
แต่จริงๆแล้วราคาปกติทั่วไป
คือของ Cockpit เองเราจะมีราคา standard มาตรฐานอยู่แล้วครับที่จะต้อง
อื ม
ต้องขายเท่ากันทั้งประเทศ
แจ้งราคาลูกค้าก่อนซ่อมไม่ใช่มาถึงปุ๊บทำเลยนู่นนี่นั่นอ่ะคุณเชษจ่ายเฮียเปียก
ครับ ครับ
สามหมื่นบาทอ่า
ครับ
เราเสนอราคาก่อนซ่อมถูกไหมครับแล้ว
ใช่
ใช่ครับ
ก็ที่สำคัญที่สุดใครที่อยู่ขอนแก่นนะ
อืม
มาได้เลยที่คอกพิทอาณาจักรยางยนต์
ใหญ่มาก
Bridgestone มีทุกรุ่น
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 มีทุก
ตัวขายดีเลยอะตัวขายดีของ
อ่าตอน ในพื้นที่ก็คือ Turanza ครับ Turanza หกตอนนี้ที่มาใหม่ก็ Turanza อาร์ อี ศูนย์ศูนย์ห้าครับตัวใหม่
นี
อืม
ที่กำลังเป็นกระแสอยู่ตอนนี้
่ ตัวชูโรงนี่
ตัว
ใช่
นี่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 ตัวนี้เลย
ชูโรงนี่ตัวนี้เลยตัวนี้ตัวชูโรงเลยตัวเทพเลย
ตัวเทพเลยตัวเทพ
ใช่
เทพเลย
ตัวเทพเลยสายซิ่งเดี๋ยวนี้เฮียต้องถามให้ลึกหน่อยที่ถอดยางเราเป็นไม่ต้องใช้คนแล้วใช่ไหม
ครับ เอ่อเรามีเครื่องที่มีตัว แบบไม่ต้องใช้เหล็กงัดยางเลเวอเรสก็มี
อืม
ครับ
เดี๋ยวนี้เริ่มรักล้อกันแล้ว
พวกรักรถ
ครับ
อืม
ผมไม่ได้งัดเดี๋ยวล้อผมเป็นรอยเดี๋ยวขาย
เดี๋ยวเป็นรอย
ครับ
ไม่ได้อย่างงู้นอย่างนี้
ใช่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 
แล้วมันไม่ได้มีทั่วไปนะเพราะไอ้เครื่องแบบนี้ราคาสูงเหมือนกันนะ
ราคาสูงแน่นอน
รวมถึงท่านจะเปลี่ยนล้อแม็กผมเห็นโซนด้วยเดี๋ยวภาพ insert ขึ้นตามเลยนะ
ใช่
มีล้อแม็กมีช่วงล่าง
เพียบเลย
ครับ
มีหลากหลายแบรนด์มีล้อหลายแบรนด์มีทุกอย่างเอาละครับเฮีย
อืม
ครับ
อ่า
ก็ให้เฮียฝากตรงนี้หน่อยผู้คนอยากเข้ามาใช้บริการติดตามแฟนแฟนเพจมีตรงไหนบ้างฮะ
ครับ ก็ ติดตามได้ที่ Facebook นะครับ Cockpit ขอนแก่นอาณาจักรยางยนต์นะครับ
ครับ
อืม
ครับแล้วก็เรามีทั้งหมดสามสาขานะครับมี
อืมหุ้ยสามสาขาเลยเหรอ
มีสามสาขาครับมีสาขาใหม่เพิ่งเปิด
อืม
ตรงไหน
อยู่ถนนศรีจันทร์ครับครับ
สามสาขาเฮียครับอีกหนึ่งเรื่องครับรบกวนเฮียครับ
ครับผม
คือพอดีผมกำลังเห่อรถใหม่
ครับผม
<laughs>
ผมขอรบกวน พื้นที่เฮียในการ โชว์ของให้
ถ่ายได้ไหม
อ๋อเชิญเลยครับเชิญเลยเชิญได้เลยครับ
ท่านผู้ชมได้ไหม แล้วก็อีกเรื่องนึงครับเฮียพอดีเรามีงานโชว์ซึ่งเฮียต้องไปด้วย
ครับ
ใช่เฮียไปด้วย
ใช่ครับ
คือ มันเป็นสูตรของพวกเราครับ
ครับ
ก่อนจะเอารถไปโชว์
ครับ
ต้องให้เฮียเช็คความพร้อม
ได้เลยครับเดี๋ยวให้ทีมงานจัดการ
ของเจ้าท็อปซีเลงคันหนึ่ง
อืม
ครับ
ไอ้คันสีทองทองเนี่ย
<laughs> ร่างแคะร่างแคะ
ร่างแคะ
โอเค
เออ
แล้วก็ Mark Two ที่เท่ที่สุดในประเทศไทย
ครับ
นั่นแน
ครับแล้วก็
่
Evo แปด
ฮะ
ได้ครับ
ที่เฮียอยากได้ใช่ไหมผมได้ทราบมาเฮียอยากได้ใช่ไหมรับเลยไหมครับเฮีย
ใช่ใช่ใช่ อยากได้ เออได้เลยครับ
เฮ้ยเอาจริงด้วยนะเนี่ย
เฮียเคยลองขับยัง
ยังยังไม่เคยเคย
เอาไปลองเลยไหม
โอ้โห
เคยยังไม่เคยกันนิดนึงครับ
ถ้าเฮียลอง
กุญแจเฮีย
น่าจะ
เฮียติดใจแน่นอน
ไปลองขับเล่นดู
ครับ
ลองไปขับเล่นดูเดี๋ยวรบกวนพื้นที่เฮียหน่อย
ใช่
ได้ครับเชิญเลยครับ
นะครับขอบคุณมากครับเฮีย
ครับ
ขอบคุณ
เปียครับขอบคุณ
ขอบคุณ
ครับ
ครับขอบคุณ
ครับขอบคุณ
ขอบคุณครับขอบคุณ
ครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับครับ เรียบร้อย
คุยกับเฮียแล้ว
เออ
เฮียน่ารักนะ
น่ารักมาก
คุยนิ่มนวล
ใช่
เฮีย
แล้วเขาก็บอกว่าไม่เคยมีรายการไหนที่มาถ่ายแล้วเป็นอย่างนี้เลยเฮียบอกปวดหัวมาก
ส่วนมากมาแล้วจะเรียบร้อย
ส่วนมากมาจะเรียบร้อย
เออ ทำไมคุณถึงอ่อนแรงครับตาคุณโรยโรยนี่คุณทำอะไรมาเมื่อคืนนะ
เมื่อคืนผมไปกินก๋วยจั๊บยวนมา
ตัวยับยนมันอุบลเฮ้ย
อ๋อ คนละที่ ที่ขอนแก่นอะไรดัง
ลาบ
ลาบเด
สี่จุดศูนย์
อร่อยมาก
ไปกินมา
กินซอยจุด้วยกินซอยจุเสร็จ
ให้พูดไหมล่ะซอยโจ้อะ
เออกินซอยจุไม่ต้องพูด
กินถึงกินถึงกี่โมง
มาตีสาม
ดีนะกูไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์
โอ้ยฟ้าผ่าตายห่าเลย
อย่าเพิ่ง ตายหมด
รอรอตายหมดตายหมดเออตายหมด
ตายหมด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 อ้าวก็ฝากที่เฮียบอกด้วยนะครับพี่น้องชาวขอนแก่นแล้วก็จังหวัดใกล้เคียง
ว่า ใช่ แวะมาได้
ก็มาที่นี่ได้นะครับคอกพิทอาณาจักรยางยนต์เข้าสู่รถคันใหม่ของเรา
อืมใช่ครับ ใช่ มานี่โอ้โห ผมมีคำถามอยู่ในหัวเยอะแยะ
โอไฮโอเซมาซัง
ให้
อาริโตเซมาซัง
ให้ผมมีคำถามอยู่แล้วว่าทำไมถึงมันต้องเป็น Mark ทู
ไม่มีความคิดในหัว
แล้วคุณไปเจออันนี้ได้ไง
คืองี้
เออเล่าเดี๋ยวดิอืม
ผมจะบอกคุณให้ ไม่ได้มีความคิดในการจะซื้อ Mark Two เลย
นะฮะ
มีความคิดเหงาเหงาเปลี่ยวเปลี่ยว
อยากได้รถแหละ
โดดเดี่ยวในหัวใจ
อ่า
เราควรจะต้องมีรสชาติอะไรใหม่ๆบ้างคนเรามันจะไปกินไข่เจียวเหมือนเดิมได้ไง
มันต้องใส่พริกบ้าง
มันอาจจะถูกถูกคุณอาจจะต้องใส่โปรตีนอื่นเข้าไป
เอ อ ใช่ดูไว้กี่อย่างบ้างตอนนั้น
เซฟิโล
เซฟิโร่อันดับหนึ่ง
ถ้าซื้อคันที่หกอ่ะ ก็น่าคิดว่าจะไป บี เอ็ม ทำไปก็สู้ไอ้พ่อมด TikTok ก็ไม่ได้
เอออันนั้นเขาแรงไง
อันนี้เขามาแรงทางนี้เออแต่แต่เจอได้นะ
เออมาแรงมาแรงมาแรงก็เลยอ่ะตัด
TikTok ก็เจอได้แต่
ได้ได้
บี เอ็ม อ่ะเจอได้เสมอ <laughs> จริง ๆ แล้วอยากได้ Toyota Crown
โอ้โหคราวแท็กซี่ญี่ปุ่นเนี่ยนะ
ใจเนี่ยอยากคิดว่าจะแต่งเป็น วี ไอ พี car
ใช่ใช่
ตอนนี้รถวี ไอ พี car อยู่ดีก็หายไปจากการแต่งรถในบ้านเราเลยนะ
ใช่แต่ก็คงมีคนแต่งอยู่แต่น้อย
ผมก็เลยคิดว่าผมจะต้องหา Toyota Crown ที่เป็นตัวนอก
อืม อ่ะฮะ
ที่มันเป็นกระจกแบบ frameless คือกระจกไม่มีขอบ
ไม่มีขอบ
แล้วท้ายมันลาด
อืม
ซึ่งหายากมาก ผมเคยเจอครั้งหนึ่งในหมู่บ้านผมสีดำผมโพสต์ มีคนมาตอบเป็นเป็นสมาชิกใน Street Doc ของเราเนี่ยแหละ
เออเออเออ
ก็มาตอบ บอกว่าเขาเป็นเจ้าของ
อืม
แต่เขาไม่ขาย แล้วเขาก็สะสม เดี๋ยวเราจะไปถ่ายด้วย
เอาเหรอ
เขามี Toyota Crown ที่เป็นตัวนอกนะ
ตัวนอก
ทุก generation คราวนี้พอเขาไม่ขาย มันก็คือจบอยู่ดีๆ Facebook ก็ยัง
กระดิกไปเรื่อย นั่นแน่เด้งขึ้นมาฮึบ
น้องบูม เจ แซด เอ็กซ์ คันนี้ต้องพี่ละ แต่เราไม่เห็นรูป
อ่า
อะไรวะ
อะไรวะ
พอกดเข้าไปทิ้งระยะเวลาไว้นะ
เท่านั้นแหละ อ่าอ่า
กดเข้าไป เฮ้ย มันคือรูปคันนี้เดี๋ยวพี่จีนขึ้น insert
คือรูปคันนี้
จอด จอดอยู่หน้าบ้านเขาอะไรอย่างเงี้ยเออ
อืม
แล้วก็โทรไปปิดกลางอากาศมาเลย ผมยังไม่รู้เลยมันคือรถรุ่นอะไร
เอ้า
รู้อย่างเดียวมันคือ Mark ทู
ไม่รู้ว่ามันต้องแต่งยังไง ไม่รู้ว่ามันมี option อะไร ไม่รู้ว่ามันมีอะไร
ซื้อเสร็จไปผมเคยบอกเช่อยู่ว่าผมเป็นคนโรคจิตเวลาผมซื้อก่อนแล้วค่อยมาศึกษา
อ่าใช่ใช่ใช่ต้องเล่นกับมันก่อน
คือคือไม่มีก็ไม่รู้จะศึกษาไปทำไมนึกออกป่ะ
อ่าใช่ใช่
รู้ไปก็เท่านั้นแต่พอเรามีเราศึกษา
อ่า ทำไมครับ อ่า
แล้วมันก็คือเป็น
ไอเนื้อน้องวาริน
คันนี้คือ Toyota Mark ทู
ครับ
รหัส จี เอ็กซ์ แปดหนึ่ง ย้อนเวลากลับไป Toyota เนี่ยนะ
ปุ๊บอืม
เมื่อก่อนเนี่ยคำว่า Mark ทู จะมีคำว่าโคโรนานำหน้า ผมเล่าไปแล้วรอบหนึ่งแต่เล่าเล่าอีกรอบแล้วกัน
อืม อ่า
พอถึงจุดจุดหนึ่งภาษีญี่ปุ่นนะ ยุคนั้นเนี่ยเขาเก็บภาษีตามขนาดของรถ ความกว้างและยาว รถไซส์ใหญ่แพง
แพงแน่นอน
รถเล็กถูกดังนั้น
ถูก
flagship ของ Toyota คือ Crown ใหญ่สุด
อืม
คนจะซื้อ Crown ก็คือคนที่ต้องรวย
ใช่
เพราะแม่งกว้าง
ใหญ่
และใหญ่และยาว
อ่าความแพงด้วย
ไอคนที่มาซื้อรถไซส์กลางมันก็ไม่อยากซื้อมันมันโตโยต้าก็ฉลาด
อืม
กูทำรถที่มันเล็กกว่า Crown หน่อย
อ่ะฮะ
แล้วกูใส่ option
อ่า
ที่แม่งเกือบเทียบเท่ากับ Crown
เทียบเท่าคราวอืม
คราวนี้ก็ขายถล่มทลายเลย
โอ้
ข้อมูลจริงๆ ท่านท่านผู้ชมไปหาดูได้ในเพจของ Sandwich Media
ฝากติดตามด้วยเขาย้ายเพจเลยนะ
เขาย้ายเพจเขาโดนเพจปลิวป่ะ
ใช่ เออใช่ใช่ฝากติดตามเพจใหม่แซนด์วิชด้วย
ไปดูก็ได้ที่ขอบคุณน้องๆทีม Sandwich Media ด้วยนะครับสำหรับข้อมูลที่ผมพูดไปเมื่อกี้
โคตรเก่ง อ่าอ่า
เอามาจากเขานะ
อ่า
เข้าสู่ Mark ทู Mark ทู ใน generation นี้ตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง
ครับ
รหัสตัวถังเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดนะ มันจะมี จี เอ็กซ์
จี เอ็กซ์
เจ แซด เอ็กซ์
เจ แซด เอ็กซ์
แล้วก็ แอล เอ็กซ์ จี เอ็กซ์ คือเครื่องยนต์ G หนึ่ง จี เอฟ อี แคมเดี่ยว หนึ่งหนึ่ง G Turbo ปลั๊กเหลือง
ครับหนึ่งจี
อินเตอร์คูลเลอร์น้ำอยู่ในตัวนี้
อ่า
เจ แซด เอ็กซ์ ก็คือเครื่องยนต์ หนึ่ง เจ แซดจีอี
หนึ่งเจ แซดอ่ะฮะ
ฝาขาว
ครับ
อยู่ในตัวนี้ไม่โบนะ
อืม ไม่โบ
แล้วก็ หนึ่ง เจ แซด จี ที อี เทอร์โบรุ่นแรกที่เป็นฝาขีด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 
อันนี้เทอร์โบ อ่า
ก็อยู่ในรุ่นนี้
โอ
ซึ่งเป็นรุ่นพิเศษจะเป็นการ
้
collaboration กับ Yamaha ซึ่งแพงมาก
อืม แพง
แอล เอ็กซ์ ก็คือเครื่องยนต์ดีเซล
อืม เพราะไอ้ดีเซล
เครื่องยนต์ สอง แอล แล้วก็ในรุ่นนี้ก็จะมี สาม โมเดล หนึ่งคือ Mark ทู
Mark two
สอง คือ Chaser
Chaser
สาม คือ Cresta Mark ทู เกิดมาเพื่อความหรูหรา Luxury
อ่ะฮะ
Chaser ออกแนวแบบ bad boy หน่อยๆ
อืม
Cresta จะออกแนวแบบวัยรุ่น
อืม
แต่ Cresta จะไม่ใช่ frameless แบบนี้ จะเป็นประตูมีกรอบ
อ่าครับ
แต่ Chaser กับ Mark ทู จะเป็นกระจกแบบนี้เริ่มที่ด้านหน้า
เป็นเฟรมอ่ะ ครับนี่
ถ้าเป็นรหัสอะไรก็ได้ที่เป็นรหัส แปดหนึ่ง นะเชษ
ครับ
แล้วไม่ใช่เครื่อง J แล้วกัน
อืมอืม
กันชนจะเป็นแบบนี้
อืม
กันชนจะมีไฟเลี้ยวแบบนี้ แล้วมีกระจังดักลมสีดำแบบนี้ แต่ เจ แซด เอ็กซ์ แปดหนึ่ง ดำดำนี้ไม่มี มันจะเป็นไฟเลี้ยวอย่างนี้ แล้วเป็นเส้นพลาสติกตรงๆใหญ่ๆ
ครับ
ยาวไป ทุกอย่างจะกว้างมาลงมาประมาณนี้ หน้าตามันมีสองแบบ
อ่าอ่า อืม
คันนี้คือ minor change ไฟจะเป็นลูกแก้ว ถ้าไม่ไม่ change ไฟจะไม่มีลูกแก้วเลย เป็นโคม
อ่าฮะ
reflect ธรรมดา
ปกติเลย
ใช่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 กระจังก็จะอีกทรงหนึ่ง
อืมอืมอืม ครับ
แต่ใส่กันได้ มีอีกชิ้นหนึ่งที่อยากจะนำเสนอ
คิ้ว
ผมเพิ่งติดก่อนมางานเลย ผมไปร้านประดับยนต์เพื่อไปแก้วิทยุ แล้วมันวางอยู่ในตู้กระจกเขาอยู่ประมาณสิบปีอะ
เออ แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวนะมันตรงรุ่นอันนี้ด้วยเหรอ
ไม่ตรงมันเป็น universal เว้ย
เอาเหรอ
คือมันเป็นแผ่นตรงๆมันเป็นยางโค้งได้แปะกาวสองหน้า
เข้า
แม่งดูกวนตีล่ะ
ไม่ถ้าคุณไม่บอกผมก็ไม่รู้นะ
อ่าของใหม่
อะไรมันยังพอมีไหมตอนเนี้ย
เดี๋ยวคูมีถูกถูกแต่ไม่ดีนะ
ถูก
ไฟคุณคุณแบบเนี้ย ข้างหนึ่งประมาณแบบ สี่พัน บาทอะไอ้นี่ถูกหน่อย อันนี้ประมาณคู่หนึ่งพันกว่าบาท
อืมแต่นี่นี่นี่ผมอยากรู้นี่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 ไอ้ตรงเนี้ยผมชอบ
โอเค อันนี้มันคือแสงสะท้อนเมื่อก่อนเด็กๆเราคิดว่ามันคือหลอดไฟถูกป่ะ
เออ ใช่ผมคิดว่าเป็นหลอดไฟ
จริงๆอ่ะผมก็ไม่แน่ใจถ้าผิดขอประทานอภัยนะคนให้ข้อมูลมาข้างล่างได้เลยแต่ผมลื้อดูแล้วมันจะมีสายอันหนึ่งผมเรียกว่ามันเป็นสายเหมือนสาย optic อ่ะมันจะเป็นสายจากตรงเนี้ย วิ่งเข้ามาแล้วก็มีรูเสียบเข้าไปในไฟหรี่
อ่า
เหมือนกับเวลาคุณเปิดไฟหรี่
อ่าฮะ
สาย optic เนี้ยมันจะเหมือนจะสะท้อนแสงในตัวขึ้นมาตรงนี้
แล้วมันก็จะเป็นเออเป็นแสงแสง
ตรงนี้ก็จะเป็นไฟแสงเรืองแสงขึ้นมาอ่า
อ่าเรืองแสงหน่อยนึง
แต่ที่ญี่ปุ่นเขาชอบทำเป็นไฟนะ
อันนี้เออ อ่าต่อมา
เข้ามาด้านข้างด้านข้างนี่ล้อล้อคุณนับดีกว่า
ด้านข้าง อ่ะ
ผมซื้อรถมาวันแรกผมเปลี่ยนล้อไปกี่ชุด
อ่าสามสามหนึ่งอันไอ้วันอาจีแล้วเนี่ยสามสามชุด
อ่า สามชุดละ
อ่า
แล้วชุดที่สี่กำลังจะเดินทางมา เป็นโมเดลซิก
ล้อที่เปลี่ยนเนี่ยเพราะอะไรเหตุผลอะไรคืออยากลองมันหรือว่าไง
มา ไม่คือเรามีล้อสามสามอยู่แล้วซึ่งไอ้รถรุ่นนี้ถ้าประจำใน ไอ จี ของคนญี่ปุ่นคือล้อ อาร์ สามสาม
อ๋อ
แล้วรถญี่ปุ่นสมัยนั้นอะไรอะไรก็สามสามนะ
ยัดโบ๊ะได้เลย
สามสามสามสองอ่ะ
อ่ายัดโบ๊ะเลย
พอเราใส่ปุ๊บเราแต่งเราโหลดเตี้ยเราก็นั่งคิดเว้ย เฮ้ยแม่งก็เหมือน ไอ จี อ่ะ
อืมอืมอืม
ไม่ไม่ใช่กูคือมันสวยไหมมันสวยแต่มันไม่ใช่กู
เออ สวย อ่า
เราไปมี R Advan อาร์ จี ก้านยกอยู่
อ่า
แล้วก็เอา Advan มาใส่เป็นเก้าจุดห้า
อ่า
ออฟ ยี่สิบสอง โอ้โหแล้วก็พอใส่เข้าไปแม่งกลายเป็นเหมือนเซฟิโดสองเจ็ดห้า
ถามว่าสวยไหมก็สวย
สวย
ไม่ใช่ล้น
สวยเพื่อนรักของผมคนหนึ่งดลบันดาลจิตใจคุณเคยเจอเขาละแต่ตอนนี้เขาไม่อยู่ละ
ใครครับ อืม
เขาไปอยู่บน
สวรรค์แล้ว
น้องคาคอน
อ๋อ
เพื่อนของพวกเราเป็นล้อเก่าของน้องคาคอนที่ซื้อจากโบโบโอสคูเก็บไว้ผมก็เลยไปซื้อนี่คือล้อ
อ่าอ่าอ่า
เค เอส สาม ของซูชิยะ Drift King รหัส เค เอส สาม ขอบ สิบเจ็ด กว้าง เก้า off ยี่สิบ นี่คือสติ๊กเกอร์เดิมนะ คุณรู้ดิคุณเชษ
เออใช่
ที่เราเห็นว่า Drift King เนี่ย ที่เขาตั้งฉายาว่า Drift King อะไรนะ เมื่อก่อนเขาจะมีสำนักชื่อ Office ใคร Office Office อ่าใคร Office Office แอเมจิกอะไรเงี้ยอ่ะ
สำนักดีวะ เออเออ
เขาไปสำนักเขามีมีโชว์รูมเดี๋ยวพี่ดีหา insert ขึ้นเป็นโชว์รูมไม่เขียนว่าใครออฟฟิศเขาก็ผลิตล้อออกมา เขาใช้ซินเวีย เอส สิบสี่ ใส่ชุดแต่งของเขา
อืม
ล้อนี้
อืมอืม
หางหลังสูงแล้วเขา drift ผมก็เลยคิดว่า เฮ้ย ล้อเนี้ย สเปคเนี้ย สเปค จี ที อาร์ มันหายาก
อืม
ต้องซื้อ
ก็เลยซื้อ
ก็เลยซื้อ ก่อนไปเอามาก็ตะโกนบอกไอ้น้อง
อ่า
ที่ Car Collection เฮ้ย น้องเพื่อนรัก ขอล้อไปดูแลต่อนะ
อ่า
ก็แจ้งเพื่อนหน่อย เพราะเพื่อนเขาชอบ
อ่า เออใช่อันนี้สวย
แล้วก็แจ้งเพื่อนที่อยู่บนฟ้าน่ะก็ได้มาแน่นอนมันจะสวยไม่สวยมันต้องอยู่เลยว่า
อ่า
มันต้องอยู่กับการจับคู่กับยางอะไร
อ่าใช่ใช่ใช่
ซึ่งมันหลีกเลี่ยงไม่ได้อยู่แล้วกับผลิตภัณฑ์ยาง Bridgestone Potenza Adrenaline อาร์
ใช่ บิ๊กโตน
อี ศูนย์ศูนย์ห้า
ศูนย์ศูนย์ห้านี่โอ้โห
ซึ่งมากับเบอร์ สองหนึ่งห้า สี่ห้า สิบเจ็ด
แก้มสวยอยู่แล้ว
เดี๋ยวผมจะทำคอนเทนต์ด้วย
อืม
อันนี้แทรกเลย กูไม่เสนอความดี กูเสนอความสวยอย่างเดียว ผมจะเอาล้อแต่ละขนาด
กว้างเจ็ด
อ่า
กว้างแปดกว้างเก้ากว้างเก้าครึ่งกว้างสิบ
แล้วใส่ยาง
แล้วใส่ยางเล็กเว้ย
อืม
เพราะคนจะไม่เห็นภาพว่า แปด นิ้ว
ใส่ยางจะเป็นไง
ถ้าใส่สอง สอง หน้าตาแก้มมันจะเป็นยังไง
จะดึงขนาดไหน
อ่ะเอา oversize เป็น สอง สาม
อ่า
หน้าตามันจะเป็นยังไงเข้าใจความหมายผมป่ะ
อ่าเข้าใจเข้าใจ
พอเขาดูรายการเราอ่ะ เขาจะได้ไปเลือกซื้อที่
เขาว่า
Cockpit ทู ใครห้ามทำเลียนแบบนะครับ
จดลิขสิทธิ์ไว้ก่อนอะ
กูบอกก่อนนะเดี๋ยวนี้มันมีช่องหลายช่องนะ
เออ เออ
เดินตามกูตลอดนะ
<laughs>
เออ กูเดินไปไหนตามตลอดนะ
ตามติดชีวิตกูเลย
เออเออ ไม่เป็นไร ที่ผ่านมาถือว่าใจตรงกันแล้วกันแต่ถ้ามึงตรงกันบ่อยๆแล้วก็
เออใช่ เออตรงกันเยอะเกินเออ
เออยังมีน้อยนะครับล้อเป็นสี่ชุดนะครับ ยางสี่เส้นเป็นสองหนึ่งห้าสี่ห้าสิบเจ็ด
แต่เดี๋ยวคุณก็จะได้ล้อชุดใหม่มาคือเป็นโมเดลซิกถูกต้องไหมก็เป็นหกก้าน
โมเดลซิกกำลังเดินทางมา อืม
สีที่จะทำ
ขาวครับ
ขาว
ขาว คิ้วโครเมียมนี้ผมเบิกมาแล้ว
ฮะ
มันบุบ เห็นไหมตรงนี้มันบุบ เห็นไหม
เนี่ยครับโก้
แพงแพง กัดฟันซื้อเลย
เท่าไหร่
แปดพันเยน
มึงกัดฟันซี่ไหนซื้อวะไอ้เชี่ยแปดพันเยนโอ้ยโก้สองพันกว่าบาท
ค่าส่งไปกับค่าของอ่ะเออไม่เอี่ยมเลยซื้อมาละ
เออแพงกว่า อ๋อเหรอ
เดี๋ยวดูภายนอกนะ
ไอ้พวกนี้คืออะไรอ่ะเนี่ย Grand Limited คืออะไรเออเออเนี่ย
อันเนี้ยอันเนี้ยอาจจะบอก Grande เหมือนคุณสั่ง Starbucks อะ
Grande coffee, please.
Grande
เออเหรอ
แก้วกลาง
อ๋อ
คือเอาแบบ
อ๋อก็แสดงว่าที่คุณอธิบายตั้งแต่ตอนแรกก็คือรถแบบจากเล็กมา
อ่า อ่า Grande Limited
อืม อืมความหมายไหม
ผมนะโชคดีมากต้องกราบขอบพระคุณคุณป้าเจ้าของเก่า
ทำไม
ที่ทำสีใหม่แล้วแปะอันนี้กลับมา แล้ว mark อยู่ในตำแหน่งเดิม
เป๊ะเลย
เพราะถ้าไม่มีหนึ่งสองสามสี่ชิ้นเนี้ย ผมต้องโดนหนึ่งหมื่นสองพันบาทอ่า
ปกติมันขอบขอบขอบขาวๆอย่างนี้ป่ะ
มาดิ
ใช่แบบนี้เลย แบบนี้เลย นี่คือ original เลย
เออท่อท่อท่อ
นะครับ ท่อจาก Workwell
เออ เออ
ส่ง reference ไป อยากเอาแบบนี้แบบนี้แบบนี้เขาจัดให้เลยหม้อสร้างเองนะครับจาก
อืม
header ลงมาเนี่ยวิ่งคู่นะครับไม่ได้วิ่งเดี่ยวนะครับวิ่งคู่อ้อมมาเลยครับวันนี้ผมมารถไปส่งผมบอกเขาเอาเงียบๆนะ
วิ่งคู่เลย เออ อ่า
ไม่เอาดัง
อ่าก็เลยมีหม้อพัก
เพราะคนหมู่บ้านคนเยอะแล้วคนคนแก่เยอะ
อืม อืม
โต๊ดเวิร์กเวย์บอกรู้เรื่องรู้มือ
นี่เออ
มึงฟังเสียง
เอาเงียบเดี๋ยวเงียบเดี๋ยว ไม่ดัง
ไม่ดัง
ก็ปกติทั่วไป
ไม่ดัง ไม่ดังไม่ดังหรอก
รถ เครื่องเจ มึงบอกเขาว่าไงนะ
เบาๆ
อ่า
เงียบๆแถวบ้านคนแก่เยอะ
อ่าฮะ มึงเชื่อกูมึงสื่อสารผิด
กูหยิบโทรศัพท์ยกหาโต๊ดเลยโต๊ดครับ
กูว่า
ผมบอกเงียบๆโต๊ดบอกพี่แยงกี้มต้องท่านี้
เออ นี่ โบโซซุกุ
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปใส่ท่อพักเพิ่มนะครับ
อ่ามันก็จะเงียบลงเลย
อ่าก็จะเงียบลงนะครับเอ้ยอีกเรื่องหนึ่งเรื่องล้อผมลืมไปนิดนึงครับ
อ่า ทำไม
น็อตล้อของ เอ็ม วัน
เอาที่หัวเขาเปลี่ยนสีได้ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่น็อตล้อของเอ็มวัน
อันนี้เป็นสีดำชอบในอะไรอย่างหนึ่งเวลาคุณแต่งรถรู้ไหม
อืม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 
สติกเกอร์
อันเนี้ยเล่าอีกก็พูดได้อีก
เออ
สติกเกอร์ใบเนี้ยอยู่กับเพื่อนผมคือบังจูนากาโอกะ
อืม
มันแปะตั้งแต่ ซูบารุเลกาซี่มัน
โอ้โห
แล้วย้ายไปแปะซินเวีย เอส สิบสาม มันตั้งแต่มาเรียนศรีปทุมกับผมตั้งแต่ปีหนึ่ง
เออ
วันที่เราทำจอมสังหารที่ไปอยู่กับพี่เองอะ
อ่า
มันชอบรถจอมสังหารมันกลับบ้านแล้วมันเอาหยิบชิ้นเนี้ยมาให้ผม มันบอกว่าอันเนี้ยต้องสมควรอยู่กับรถมึง
เหรอ อ๋อเหรอ
แล้วพอให้ขายพี่เฮงไปเราไม่ให้
เราเก็บไว้
เราเก็บไว้พอมาคันนี้เราก็งัดขึ้นมามาแปะคันนี้อีก
เออ เออ แต่ผมอยากรู้ว่าเขาขายเป็นชิ้นแบบนี้เลยไหมหรือว่าเป็นชิ้นยาว
ใช่ มันเป็นอย่างนี้เลยตัดมาเลยใช่
เป็นแบบนี้เลย อ๋อฮะ
เดี๋ยว Street Doc จะทำด้วย
Hot Version นี่มันคืออะไร
Hot Version คือนิตยสารก็มาแปะด้วยนะครับ
ชอบผมชอบคุณวางเส้นสติกเกอร์มา
อ่าประมาณนี้นะครับแล้วก็ชิ้นนี้
นี่
เป็นกันศาสตร์ยุคสมัยก่อนจะเป็นเนี่ยอลูมิเนียมอลูมิเนียมแบบเนี้ยแต่นี่ถือว่าใหม่แล้วยุคแปดศูนย์ถ้ายุคเก่าจะเป็นปีเนียมแบบดัดเข้ารูปเลยเหมือนรถโฟล์กเลย
อลูมิเนียม อ๋อเหรอ โอ้โห
ไม่แบ่งครึ่ง
อ่า
ที่ชิ้นเดียวยาวเลย
ยาวเลย
ชิ้นเดียวยาวเลย
เออก็เท่นะ
ถ้าไม่มีซื้อยาฮูวันนี้คู่หนึ่งสวยๆมือสองนะ คู่หนึ่งประมาณ สองหมื่นเจ็ดพัน เยนอ่าภายใน
มามา
ภายในตำหนิมันก็มีอยู่ภายในมีหลายสีครับมีสีน้ำตาลสีแดงเบอร์กันดีสีน้ำเงิน สีเทา
อืม
ส่วนใหญ่รถในประเทศไทยจะเป็นสีน้ำตาลครับนี่ยังไม่ได้ฟอกเบาะนะยังไม่ได้ไปโฮมี่
โอ้
อ่ะเชิญขึ้นไปนั่งผมจะบอกให้ท่านผู้ชมว่าคอนโซลเหมือน Mighty X ไหม
เหมือนเหมือน นึกถึงรถพ่อเลย
เออ Mighty X ไหมคอนโซลอ่ะไม่มีปัญหาไม่แตก
สบายว่ะ อืม
แต่สิ่งที่จะพังคือม่านแอร์ครับละ
เออนี่ไงนี่ไงจริงด้วย
อันนี้พังทั้งหมดเลยม่านแอร์เบิกใหม่หมื่นแปดศูนย์มีขาย
แล้วมีขายไหม บาท
บาท
พวงมาลัยเป็นอะไรอะเอที
อ่าพวงมาลัยเป็นเอ
ซี
ที ซี อันนี้ก็อย่างที่ผมบอกไอดอลผมคือ Lake Project M ตอนนั้นเขา
อ่า
เอ ที ซี สีนี้เลย
สีนี้
ด้านในมีเกจวัด water temp ของ Grady ตรงยุค
นี่นี่ อันนี้อันนี้อะไร
หน้าปัดเป็นดิจิตอล
อุ้ยรถยุคนั้นเท่ว่ะ
อ่า
เออ
วิทยุเพิ่งเปลี่ยนมาก่อนเริ่มงาน
แล้วคุณมีแผ่นซีดีเหรอ
มี
โอ้โห โธ่ ก็กวนตีนอ่ะเนี่ย
ฮะ
เออว่ะ
วิทยุนี่เป็นของ ซี อาร์ วี Gen สอง อยากให้เช่มาดูท้ายก่อนเปิดหน้า
ไหนไหนไหน ปรับ
ใส่
นั่นแน่
คือ น้องคนเมื่อคืนที่มีปัญหากับเราเราสามารถปาดมันแล้วก็เอายกไปในรถนี้ได้เลย
โอ้โห เฮ้ยอย่างอะไร
ยางอะไรอยู่นี้
ใหญ่
อะไรอยู่นี้
โหนี่เก็บ
นะครับ
ถ้าไม่ติดก็มีของไม่ไหวให้พี่ลงไปนอนแล้วนะ
รถที่นี่นะเออ
เออใหญ่มากข้างหลังใหญ่มาก
ใหญ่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 
นะครับใหญ่มากฝาท้ายต้องปิดแรงหน่อย ไม่งั้นเด้ง
อืม
เออ
ตอนที่คุณเอามาเนี่ยมันรถมันมีปัญหาบ้างไหมขับมาจากอุบลจนถึง
ช่วงล่างพังตั้งแต่หน้ายันหลังเลย
หรอ
เออเครื่องยนต์ไม่เปลี่ยนละ อย่างที่บอกคันนี้เครื่องยนต์เป็นหนึ่ง หนึ่ง จี เอฟ อี คือ หนึ่ง จี แคมเดี่ยว
ครับ
เปลี่ยนมาเป็นเครื่องยนต์ หนึ่ง เจ วี วี ที ไอ
อืม
ซึ่งใหม่ที่สุดละ
อืม
นะครับหม้อน้ำเปลี่ยนใหม่ครับเพื่อความชัวร์ในการใช้งานก็จาก Workwell
นี่นี่นี่ ใช่ เป็นสิ่งที่สำคัญ
นะครับพัดลมไฟฟ้า
อือฮึโอ้โห
จากเอส พี วาย
อ่า
นะครับนี่ใช้หม้อน้ำไอ้พัดลมไฟฟ้าเดียวกับตัวแข่งรถของอ๋อเจ็ดเจ็ดเลย
โอ้โหไม่ธรรมดา
เออขอบคุณ
เย็นเย็น
เอส พี วาย ด้วยนะ
ใช่
แล้วก็ขอบคุณ Workwell Workwell ก็จะแถมชิ้นนี้ให้
Workwell นี่ฮะ
แผ่นบังลมนะครับแล้วก็ ซี เอ็น ซี มา
อืม
Workwell กับ Street Doc ให้ด้วยน่ารักมากที่สำคัญโช้คอัพคุณดู
ปรับ camber เท่าไหร่วะ
ข้างหน้าลบ สี่จุดสาม
ข้างหลังอะ
ข้างหลังลบสองลบสามประมาณนั้น
เออ
โช้คเป็น บี ซี ครับ สี่ต้น
ครับ
ปรับแข็งอ่อนได้สามสิบระดับ
อืม
camber plate ด้านบนเนี่ยสร้างขึ้นมาใหม่โดยยินการันตี
อืม
วันเดียวเสร็จโดยรวมประมาณนี้
ถือว่าชอบนะผมชอบไม่ทัน
อีกเรื่องหนึ่งเดี๋ยวท่านผู้ชมดูเป็นแฟนคลับ
อืม
Bridgestone จะติผมว่าฟอนต์ผิด ฟอนต์เนี้ยคืออยู่ในยุครถคันนี้
ตรงยุคของมันว่างั้นเถอะ
อันเนี้ยฟอนต์เนี้ยคือตรงยุค
อ่าของรถ
แต่ฟอนต์ที่ถูกคืออันดำข้างล่าง
นี่คืออันนี้เออมันแตกต่างแค่นิดนึง
อ่า แปะสองอันเลย
ใช่ก็เป็นรถคันใหม่ที่คุณโก้เขาเสกสรรมาได้สวยงาม
รถคันใหม่ เสกสรรมา
มากเลย
โช้คนี่แข็งมากนะ
แต่พอจริงๆมันนิ่มไหม
นิ่มก็ไม่ได้นิ่มก็ก็นิ่มแต่ไม่ได้แข็งมากแต่สปริง สิบ เค อ่ะ
โอ้
นี่คือรถคันใหม่นะครับจริงๆมี detail กว่านี้เยอะเดี๋ยวดู step ต่อไปขยับกันมาดูอีกหนึ่งคันทิ้งท้ายกันตรงนี้
ใช่ อ่า ใช่คันนี้ก็เป็น
นี่ก็คือ ไอ คิว ของไอ้ตูน
โปรเจกต์ลูกรักของเขา
อ่ายังไงยังไงคุณเล่าดิคุณรู้อยู่
ที่เขาทำมา คือคันนี้ก็คือเป็นการแบบว่าอยากเขาอยากจะทำเป็น collab กับ Topsecret
อืม
ก็เลยคุยกันจริงๆแล้วอะตูนอะมันเป็นเอาแบบ render ก่อนเว้ยแล้วก็ส่งมาให้ตูมตามตูมตามไปส่งให้พี่เบียร์พี่เบียร์บอกเฮ้ยน่ารักดีพี่เบียร์ก็เลย
อืม
บอกว่าทำเลยอันนี้ก็คือก็กลายเป็น
อืม
ไอ คิว Topsecret น่าจะเป็นคันเดียว ที่เป็น ไอ คิว เพราะรถมันก็หาน้อยอยู่แล้วเออหายากอยู่แล้วก็
อืม อืม
ชุดแต่งที่เขาใส่เนี่ยก็เป็นของ Modelista
Modellista
ทั้งหมด
คือจริงๆ Topsecret ไม่มี ไอคิว
ไม่มีเขาไม่มีใช่
นะครับก็เลยเปลี่ยนชุดแต่งเป็น Modellista จากชุดแต่งเดิม
อ่า ใช่
เปลี่ยนโลโก้หน้าเป็นไซออน
ใช่ใช่ใช่
นะครับแล้วก็ติด wrap สติกเกอร์
wrap สติกเกอร์ของทาง Topsecret ที่
wrap สติกเกอร์เป็นของ Top Secret Thailand
ที่แดงสติกเกอร์
ที่แดงสติกเกอร์
พี่อาร์ตเป็นคนจัดการทั้งหมดอืม
นะครับ เปลี่ยนล้อใหม่
ล้อใหม่ก็เป็น เอส เอส อาร์ ท้าย C
สองศูนย์สี่ห้าสิบเจ็ด Bridgestone Proteza Adrenaline อาร์
อืม ไอ ลีน อาร์
อีศูนย์ศูนย์ห้า
อีศูนย์ศูนย์ห้า น็อตล้อก็เป็นน็อตล้อจาก เอ็ม วัน
เอ็ม วัน
เบรกก็ได้มาจากชิดออส
ฮิตออสเป็นโลโก้นี่สติกเกอร์เลยกัดซ้อร่องอ่ะ
นี่ เฮ้อเขาพ่นเลย
พ่นเลยนะเป็น Limited Street Doc นะครับ
ใช่ใช่ใช่ ใช่ นี่เบาะเขาก็ไปปักมาเห็นปะ
อ่า
เป็น Street Dog อ่า
อ๋อเป็นเบาะเป็นเบาะ Recaro ของ Swift
ใช่คือมันเป็นเบาะของเดิมติดรถมาอยู่แล้วแหละแล้วเนี้ยมันเป็นสีแดงผมก็บอกว่าถ้าเกิดรถมันสีทองแล้วเบาะสีแดงอ่ะมันก็ไม่สวยป่ะ
แต่เห็นเขามาติด Tomcat ผมอยู่
อ้าวเหรอ
ไอ้เรื่องไม่น่าเสียเงินแม่งกล้าเสีย
เอาเป็นธรรมดาเรื่องธรรมชาติ
เออแต่ไอ้เรื่องนี้แม่งควรจะเสียไอ้ตูนสึกไม่กล้าท่านผู้ชมพิมพ์ด่ามันได้เลยนะครับอันนี้กูด่าเพื่อนกันเลยเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
แม่งมีโอ้งี้ไปซื้อใหม่วะ
<laughs> ไม่รู้มัน
ทำยังกับมีเวลาขี่
ไม่มีอ่ะเขาซื้อมาประดับบ้านไว้เฉยๆ
เออ เออ
หางหลังนี่ก็เป็นเนี่ยที่ผมก็เป็นคน adapt ให้นะ Civic เอส เค บ้านเรา
อ่ะก็ตัดย่นเหรอ
ก็ เออตัดย่น
ตัดให้มันเข้าย่นเข้ามา
ใช่อันนี้ก็รังสรรค์มาจากกาลาดยูนิคเออพี่พลทำให้
อ่าประหลาดยูนิคนะครับ ไอ คิวก็เป็นรถที่น่ารักนะครับ
อันนี้ ใช่รถก็น้อย
รถน้อยรถน้อยบ้านเรา
ก็ถือว่าน่ารักเป็นรถที่น่ารักอีกหนึ่งคันของตูนเขาเออก็
ใช่ อ่ะแน่นอนคันนี้สิ่งที่ต้องขอบคุณก็คือขอบคุณ Bridgestone ประเทศไทย
ใช่ครับ
นะครับขอบคุณ Topsecret Thailand
ใช่
แล้วก็ขอบคุณทิศออสนะครับพี่เฮง
ทิศออส ใช่
นะครับน็อตล้อ เอ็ม วัน
รถล้อ เอ็ม วัน
ที่สนับสนุน
แล้วก็สินทรสเต็กเฮาส์
นะครับแล้วก็สามหกศูนย์ Car Shop ด้วย
อ่า
ที่ไอตูนไปรบกวนตอนตีหนึ่งตีสอง
ใช่
ในการทำรถ
รถผมล้อชำลากก็ไปทำให้เขาเหมือนกันเดี๋ยวเราคุณเออ
ใช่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 
นี่ครับ
นี่ก็อัปเดตหน่อยจากคันนี้เสร็จแล้วเรียบร้อยเดี๋ยวก็จะโชว์แล้วท่านผู้ชมก็จะเห็นมีคนถ่ายรูปแล้วลงเพจแลคาแล้ว
ใช่เสร็จแล้ว ใช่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 รถอะไร
นะครับก็ ก็ลองไปดูกันได้
อ่า
อ้าวประมาณนี้ไม่ได้ตกหล่นสปอนเซอร์ท่านใดไป
อืม
ขอประทานอภัยด้วยจำไม่ได้จริงๆแต่เปิดรับสปอนเซอร์
ใช่ ใช่
ถาโถมกันมาได้เรื่อยๆถาโถมกันมาได้เรื่อยๆนะครับนี่คือรถคันใหม่ก็เป็นแรงบันดาลใจ
อ่า ใช่ครับ
ให้กับท่านผู้ชมจริงๆนะผมบอกท่านผู้ชมรถไม่มีอะไรเลยสีก็ไม่ได้สวยเช่นก็เห็นอยู่
อืม
แต่สิ่งหนึ่งที่ที่มันทำให้รถมันตาตึงกับคนได้คือ ความมีตัวตนของตัวเอง
เขาเรียกว่าเอกลักษณ์
เห็นไหมผมแต่งไม่เหมือนชาวบ้าน
ถูก
ถ้าเป็นคนอื่นก็ใส่ล้อเล็กกันละ
อ่าแน่นอนอยู่แล้วล้อสิบห้า
พอล้อเล็กมันก็ไม่ใช่ไม่สวย
อ่ามันสวย
มันก็สวยแต่เลสเซมันก็
มันมันเหมือนเขาอะ
คนอื่นถูกไหมอ่าเพราะฉะนั้นการแต่งรถต้องมีตัวตนของตัวเองไงคิ้วเขาก็ไปรังสรรค์มาใส่
เออ อันนี้ผมชอบจริงคุณแม่งคิดได้
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยการทำรถขอให้ตัวคุณมีตัวตนของตัวเองก็จะทำให้
อืม
คนอื่นมองแล้วก็ชอบ
อืมแล้วคนอื่นเขาก็อาจจะแบบรู้สึกว่าเฮ้ยคุณเป็นไอดอลของเขา
นะครับ ถูกต้อง
แล้วก็อาจจะแต่งตามคุณ
ถูกต้องและที่สำคัญที่สุดไม่ว่าจะแต่งอะไรก็ตาม
อืม
คุณจะต้องมียางที่เกาะถนนด้วย
อ๋อเหมือนที่คุณพูดทุกครั้ง ขับไปไหนมาไหนก็แค่ยางสี่เส้น
ถูกต้องแต่ยางสี่เส้นจะช่วยคุณได้ต้องมีส่วนควบที่ดีด้วย
ที่บนท้องถนน ถูกต้องครับ
ในเรื่องของช่วงล่างระบบเบรกอะไรต่างๆต้อง
ต้องสัมพันธ์กันหมดอ่ะ
ต้องสามารถกันหมดมันถึงจะขับเคลื่อนได้ดีและถ้าของคุณยังดีไม่พอ
อืม อ่ะฮะ
หรือไม่ดีอยู่แล้ว
อืม
ก็ไปใช้บริการได้ที่ Cockpit
ทุกสาขาทั่วประเทศ
ไปได้เลยไปใช้บริการกันนะครับ
ครับผม ใช่
รถคันใหม่วันนี้ขอบคุณท่านผู้ชมมากๆสำหรับการติดตามนะครับ
ขอบคุณสถานที่ด้วย
ขอบคุณที่นี่คอกพิทอาณาจักรยางยนต์ที่ขอนแก่น
นี่เขาปิด ใช่ ใช่ครับผม
นะครับใหญ่มากเป็น Cockpit สาขาแรก ในประเทศไทย
ประเทศไทย
ซึ่งเป็นความรู้ที่ทาง Bridgestone ประเทศไทยมอบให้กับเรามานะครับ
มอบให้เราอืม เดี๋ยวต่อไปฝากติดตามน้องชำราบด้วย
น้องชำราบคือรถคันใหม่อีกคันหนึ่ง
ใช่ ใช่
รอดู อี เค ในรถมึงเห็นปะเขายังรู้เลยพอพูดถึง อี เค มึงเนี่ย
ทำไมวะ
มึงไปโรงพยาบาลละ รถมึงอาการหนัก
<laughs> ผมจะบอกว่าไอ้สิ่งที่ผมซื้อ อี เค มาเนี่ย อยากซื้อรถในราคาหลักหมื่น แต่ทำให้หลักแสน
ไม่ต้องบอก
<laughs> หยอกหยอกไม่ต้องบอก
เป็นความลับ
อ่าค่อยๆตามไปดู
เออ รอดูกันได้นะครับวันนี้หมดแล้วพบกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีครับ
ใช่ครับผม สวัสดีครับ
ครับ
เติมจริงหรือว่า
เติมจริงเลย
เติมจริง
ลมปกติพี่เติมเท่าไหร่
ปกติผมเติมเท่าไหร่หรอ นี่พี่ๆเขามาดูแลให้เรา อี โว สามสี่ครับ
สามสี่
สามสี่ครับผม
คันนี้สามหกครับ
สามหกครับ
มาทูสามหกเขาแข็งหน่อย
อันนี้อะไร
คันโน้นสามสี่เลยครับเพราะว่ามันไม่ค่อยได้ใช้ท็อปซีเลงนี่คือความ
สามสี่ ใช่
สุดยอดครับ ของ cockpit ทุกการเดินทาง
ใช่ครับ
ก็อยากให้ท่านผู้ชมแวะมานะครับตรวจสอบลมยางมันเป็น
อืม ก่อนเดินทางไกล
มันเป็นเรื่องที่คนจะลืมอ่ะ
อืม
คนชอบลืมกัน